ฮะบ้านนี้บ่รางวัลหลายปานใดสมัยนั้น
ก็อยาก
นึกว่าได้มีเงินกำนันซกบ้านกำนันทยงนี่ได้สองเทื่อนั่นสองเทื่อละ200
ร้อย 50 นั่น
บ่
มาเก้า
น้องน้อยนั่น30 บาท50 บาทถึง70 บาท
อืม
นี่ตัวโตเห็นหยัง
ชื่อนักมวยเก่าสมัยนั้นชื่อหยัง
ร้อยกูซื้อจำบ่ได้บ่จำค่า
บ่ สมือที่อันชื่อที่สร้างชื่อเสียงนี่แหม
อย่างที่เสียงบ่
ชื่อหยังเออ
ห้วยสายพินศักดิ์ศรีแล้วดัง
โอ้สายพิณก็ตัวแต่ถ้าเมียพิณมาใส่นี่
กับเมียแม่ไปแล้ว
นี่
อ้าวตะกี้บ่ได้เอายายพินไหน
บ่ได้เฮาสมัยนั้นบ่ทันได้เอาอยู่
ไปเห็นมานั่นมันเขาเอาน้องสาวให้ทั้งสองคู่เขาสองคนนอกยกหา
โอ้
เฮ้ย
อืม
นอกยกหามันนั่นยังว่าเขายกน้องสาวให้สองคน
อ๋อมันมีหายกคือเก่าบ่สมัยนั้นหายก
เอ้ยหายก
นายกวัดละสวดโบราณ
อืม
เอา
นี่บ่ชื่ออันที่ว่าสร้างชื่อเสียงสายพิณนี่
เขาออกจากคุกมาบวชอยู่วัดนั่นน่ะยังหูจักเหล่าเนาะ
ดังแฮงในเขตใดชื่อนี่
โอ้ย
ภูธรแหมในเขตใดดังที่
หา
เรา
ว่าดัง
คนโศกบ่มีเมืองกันถล่มหาคนโศกบ่มี
ก็มีเสือสามารถเด้แต่ก่อนนี่
ภายในเขตกันถล่มนั่น
บ่ทั่วไปล่ะเห็นข่อยขึ้นไปย่านขนาดนั้นมวยเขาไม่ต้องยื่นหดดากบ่มีคนโศก
ตอนนี้เราก็ตีเก่งกันเลยตอนนี้ถูกป่ะตอนนี้เราตีกันถูก่
ไป บ โศกบ่เกินสามเทื่อ
เออแต่ว่าป๋านี่คืออันดับหนึ่งแล้วล่ะในเขตกันถล่มนี่
เก่งอยู่แต่
ตอน
หา
บ่
นี้ตี
บ่ได้
มีบ่มีเลยบักเบี้ยวยัง
พร้อมต่อครับตีลูกศิษย์
บ่ได้ใกล้ข่อย
ตีลูกศิษย์
บ่
ถามเลย
โอ
ตีลูกศิษย์ก่อน
ถามสมศรีถามหมอตาก็ได้
้
มาดิให้
เอาดิ
บัด
เปรียบเมื่อผสมเลย
บัด ในเมืองในตัวเมืองศรีเกษก็ยังชื่อสายพิณคือเก่าบ่นี่บ่
บ่แล้วมันหลายหลายเรื่องหลายซื่อใด
ฉายาเก่า มี บ่เปลี่ยนไปเรื่อยบ่เปลี่ยนค่ายไปเรื่อยบ่หรือจั่งใด
บ่แล้วบ่มีค่ายเด้ข้อยบ่เกี่ยวค่ายไผ
ซ้อมต่อเตะขาหน้าศอกกับสาม
บ่เกี่ยวกับค่าย
บ่
หน้าเลย
คือว่าสิ
แล้วแต่ข้อยซื้อ
ได้เลย
มีมวยอยู่ในวัดในหยังนี่โชคนี่ไปโชคเลย
ต่อขาหน้า
ก็ซื้อโทษทีแล้วเดี๋ยวไปส่งบ้าน
โอ้
มาตอนรุ่นลูกมา
เสียว สองเทื่อ
โอ้
บ่
ซ้อนนั่นบ่ชนะถึงสอง
ฮะ
นี่แหละ
คืนซ้อน
โอ้
ว่าที่นักมวยเก่าสมัยนั้นนี่
นี่บ่ล่ะ
ว้าย ไปส่งบ้านเสียวสองคืนซ้อนเสี่ยวแก่นแต่ก่อนนี่อีคำนางนี่เด้น้องมันอยู่บักดิดนี่
อ
ถามเลืย
ม
เรานี่เรื่องจริงเด้หลาย
สองคืนซ้อนนี่สู้เขาได้
เพราะแต่ว่าป๋าไปนี่แบบนักมวยผู้อื่นเขาบ่ขายโชคนำเลย
บ่อยาก
เอาลงเอาลงเอา
คัน
เออ
เออลงอยู่
บ่เก่งบ่กล้าใกล้
อืม
ถามเลยสมศรีตุ๊กตาหมู่นี่
โอ
เห็นก็ยื่นขึ้นนี่มีแต่ถอย้เบิด
้ โอ โอ
ผมจะมาไป้ขายของเขาไปใส่เข้าห้องหูจักออต้าบ่โอ้กับพ่อลุงผมนี่แหละว่า
ว้าย ซื้ออยู่ ซกกันนี่บ่
เพราะจะมึงรอคือกันกับพ่อลุงมึงนอกว่า
บัดนี้คือได้วางมือบัดนี้ช่วงนั้นบัดนี้เอ้า
ซกอยู่โอ้ยเฒ่ามันเฒ่าเดี๋ยวว่ามื้อนี้ก็ไปซกสองเทื่อนี่
บ่บัดนี้ แพ้เขาบ่จั่งได้วางมือเลยบัดนี้หรือจั่งใดชนะเขาบ่หรือ
ขนาด บ่แล้วมันก็เมื่อยแล้วคนเฒ่าเนาะก็กินแต่เหล้าข้อยบ่ได้ไปเปรียบมวยสามเทื่อซ้อนอยู่นี่อุทัยธานี
เมื่อยบ่ โอ้
จังก็ไปซกอยู่บ่มึงบ่หารมากูไปซกหยังกูเมาสิตายกับบักแหล่ผีบักแหล่
โอ้ อ๋อ
บักผาดโพน
อืม
ให้เราไปซกเฮ็ดหยังเราเมาสิตาย ผมบ่กล้าบ่กล้าเอาเปรียบให้หยังเสียจังหวัดศรีเกษ
โอ้
เข้ามาจังหวัดศรีเกษคนดังนี่
โอ้ โอ
แจก้เงินคนว่าซั่นข่อยนี่ไปรับเอาเงินให้เขาไปใส่นี่ห่วยที่นี่ข่อยจะรวยซุมื้อนี่
เท่าแร่
โอ
ป๋าเท่าแร่
รวยบ่
้
เป็นหยังจังได้เท่าแร่
รวยหยัง รวยทำบุญทำทานนี่นะ เฮ้ยหาข้าวหาน้ำให้คนกินนี่โอ้ยตำบล
โอ้
เท่าแร่ซื้อนักมวยแล้วซื้อหยัง
ห้วยเขียว
ที่คนรู้จักหนักๆคือฉายาหยังอันชื่อนักมวยเว้ามาเบิ่ง
ป่ะ สายพินสายพิน
บ่แต่ว่าสายที่น้องสายที่หลังตอนนี้มัน
บ่ที่ว่าคนรู้จักหนักๆเลยที่ว่า
แต่ก่อนบ่
เอออ้าวเว้ามาเบิ่ง
ศึกดาวกระเบื้องศึกจงอางดอย
หือ
ดังที่สุดศึกดาวกระเบื้องศึกจงอางดอย
เรา
ศึก
โอ้ยหยัง
ศึกดาวคำคบเพลิง
จะสื่ออย่างเดียว
บอกซ่าๆได้ติ
ศึกดาวเขาเบิ่งศึกอยู่ทางดอยไปซบอยู่บ้านเสียว
โอ้นี่บ่ที่ว่าสร้างชื่อเสียงที่ว่าดังที่สุด
โอ้ยบ่แล้วไปอีกเด้
ไอเสือสามารถนี่ตัวนี้แหละ
บ่เสือสมานี่บ่
เว้าเรื่อง สร้างชื่อเสียงนี่ที่ว่า
อยู่
คนรู้จัก
อยู่หนองคายเด้อ อยู่บ้านนั่น โนนสว่างซุมื้อเขาอยู่บ้านเฮาหลาย
อืม
หวานในสิงห์นครสว่าง
โอ้หวานหน่อย
นี่บ่
เอ้ยได้เสือสมาไปเต้นแล้วมันเขาหึง
นี่บ่ป๋านี่บ่หวานในใน โอ้
ตายเงินก็สิตายจังว่าจังมวยมาจากไสไปเอาซื้อบ้านเขาซื้อขายเลย
เออ
สิงห์นครสว่างบ้านโนนสว่างบ้านนั้น้
โอ
บ้านใหญ่ที่สุด
นี่บ่ที่ว่า ไผบ่ฮู้จักเป็นไปบ่ได้
เบ
หวานในใน้
ย
สิงห์โนนสว่างนี่
แต่ข่อยไปวันไหนนี่มาหา จุด
พอแต่เว้าว่าหวานในในนี่เขาฮู้เลย
โอ้ยนักมวยพันซื้อเว้ยนักมวยร้อยชื่อ
โอ้
หวานใน
โอ้ยพันร้อยสองร้อยก็ซื้อ
สอสิงห์สว่าง
เปลี่ยนมาแล้วจักชื่อ
ยังเป็นร้อยก็ซื้อบ่นี่
เป็นร้อยกว่าชื่อแต่ว่าชื่อดังที่สุดก็คือหวานในใน
เอาไปส่งได้เสือสมาธิ
สิงห์โนนสว่างนี่โอ
หมาใน้สิงห์นครสว่างนี่
โอ้สิงห์นครสว่าง
แม่เสี่ยวเพื่อนนี่แม่บ่หลายแห้งที่สุด
บ่เท่าลุงหลงมาบ่เจ้า
เออ
บ่ยอมแต่ว่าเท่านั้น
โอ้ยบักมาเกิดวันตัวสำนุกข่อย
ลงมาวะ
โอ้ยรุ่นข่อยลูก
ลงมา
อืมน่าน่า
หลาข่อยนี่น่ะ
ลงมาเมามาเมา
เออไอ้มาสิงห์นครเล่านั่น
น่าโน้ถามเราแล้วเบิด
มันรุ่นลูกชายข่อยวันนี้นั่น
ไอ้ละมาคารวะ
นักมวยเก่าฮู้กันเอง
บัดว่าแกมากินเหล้าทดอยู่อันห่วยบอกหยังเหรอ
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละ
บ่แม่น ที่มหาศาลเรามา
บักมาวันเมานี่ก็มันก็เด็กน้อยตัว
โอ้ยบักจอกจอกแจก
อื
ละเฮ้ย
เกียรติวัฒน์
เออแก
เด็กน้อย
ม
เกลิวัดบ่แกเกลิวัดบ่
ไอ้แจ็ค
โอ้ยนี่ก็ลูกหลานนี่ได้
นี่อยู่ท่าตุ้มนี่
ไปบ้านมันเฮาไปหาบ้านมันซุมื้อ
เมาเหล้า ก็จะกูจะฟังหวยเว้ยกิน
มันตายแล้ว
อืม
เหล้าโทษนี่แหละตายกู
เดี๋ยวนี้ เที่ยวก็ยังหลายคนอยู่ใน
โอ
จอกแจก้เดี๋ยวห้ามไป
บ้านนี่
แต่ว่ารุ่นป๋ายันนี่ยังเหลือหลายบ่รุ่นป๋า
ขาย
มันบ่ค่อยหรอก
นำกัน
ตายแล้วพวกจอกแจกเกียรติว่าตาย
ของว่า
มีบ่
แต่ก็ตายไปหลายกว่าแล้ว
มีบ่ที่
แต่ว่ายังอยู่
มี
บัดนี้โซกันก็ยังโซกันมาเป็นหมู่กันเริ่ม
โอ้ยขอโซ่บ่ได้เด้อซุมื้อนี้
บ่สำรุ่นนั่นแหม
จำรัดเถาอยู่วัดศรีท่าเนี่ยเถาซักลายเต็มโตนี่เถาขา
เออ
โอ้ยบักเบี้ยวนี่ผู้นึงตายไปแล้ว
คนออกมากำลังสิไปส่งนี่ เราสิมาต่อยกับเถานี่อยู่
โอ้
บักเบี้ยวมันโซ่บ่
แล้วว่า
ได้เคยได้โซกันบ่กับป๋าเบี้ยวนี่
หลายเทื่อ เอา
หมู่กัน
ไอ้น้องก็โซ่กันเลย
บ่นั่นล่ะบ่บางเทื่อมันได้จัดไฟใส่กันได้เคยได้โซกันบ่
โอ้ยหมอสูงเฮาพี่
บ่ได้โซกัน
สุขใจเขาใหญ่กว่าเฮาหลาย
อ๋อใหญ่กว่าอ๋อ
ส่งได้บ่
บ่ได้จัดคือซุมื้อใดมวยสมัยตะกี้
บ่เขาหมู่กันก็คือบ่โซกัน
พวกหมู่กัน บ่ได้โซกัน
บ่
โอ้
เลย
แม่นมันใหญ่
บ่กัน
เออ
คุณลุง
อ๋อใหญ่คือใหญ่กว่าก็เลย
เถาที่ขาคนออกจากคุกมาบวชอยู่วัดศรี
ไปเปรียบไปเปรียบงานวัดงานหยังนี่
เอ
ท่านั่นเราต่อยกับเจ้าอยู่กันถล่มนั่น
อ
แต่ละโซนนี่ไปนำกัน
ไผบักไหน
อ๋อ
บ่ได้โซกัน
สิทธิศักดิ์หรือหยังชื่อว่า
หมู่กันบ่ค่อยโซกันจักเทื่อ
แม่มันตัว
บ่ได้
สักลาย
เฮ้ย
เออ
โต้เลยโต้ มือเจ้าล่ะ
สีสาลูกสีเกตแม่นเนี่ยมันบ่กล้าส่งเฮาเด้
ว่าเถาขาคนที่ออกนะคดีติดคุกตลอดชีวิตบ่
ข่อยไปฆ่าคนละเทื่อเด้อย่าว่าเว้าตัวนี้บาปๆกู
อืม
ไป
ได้
อืม
อยู่วัดในศรีท่าเถาสักลายโต้น่ะ
อืมเราบ่เคยเราเป็นแต่นักมวยนี่
เราหนีหรอ ว่าเราเท่านั้น
แต่ว่านอกนี่ยกหนึ่งยกสองเคยได้นอกคนจักเทื่อบ่
มาบ่ได้เลยมันยกแล้วเตะกัน
คุยกับสมัยกับจอยอยู่
บ่
หัวแตกไปหลายคน
โอ
จอยหัวมันสั่นบ่ฮู้จักกั้นออนตา
เลย
อาวุธที่
บ่ซั่น อยู่ศรีสะเกษว่า
อาวุธที่หนักที่สุดคือหยังหมัดหรือว่าแข้ง
ฮู้จักออนตาบ่ฮู้จักกันบ่วะ
ซ้ายแล้วเตะซ้ายแล้ว
นี่เด้
แข้งซ้าย
ออกขวานี่เตะซ้ายหน้าผากล่วงเป็นมันเป็นหลอก
ยังเฮ็ดท่านี่คือเก่าบ่ท่านักมวยแหม
ห้วย
เอาเบิ่ง
บ่แล้วเป็นมวยขวา
นั่นล่ะว่าจังเฮ็ดจังได๋ การ์ด
มวยขวาเนี่ย มวยขวาเนี่ยมันเตะซ้ายนะ
โอ้
แต่ว่าโครโมโซมร่างกายเราสุดยอดเลย หมัดหนัก
เออ
พวกกล้ามเนื้อ